เอาล่ะคุณผู้ชมกลับมาเบรกนี้บอกเลยว่าความ friendly เกินไปมันเป็นเหตุจริงๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มอ๊อฟสุรพลหมอลำไอดอลคนหล่อของเราล่าสุดถูกทัก
ค่ะ
direct มาคุณผู้ชมค่ะถูกส่งข้อความออกมา สิบแปด บวกด้วยอ่ะ
ตายแล้ว
ก็คืออย่างนี้คุณผู้ชมไอ้คนที่ทักมาคุยมันก็ปกติก็เฉยๆมีมันก็แล้วไปอะเนาะแต่ที่ไม่ปกติก็คืออะไรรู้ไหมคะก็คือส่งภาพลับ
ว้าย
ภาพอนาจารมาให้กับน้องอ๊อฟ
เออ
พูดง่ายๆคนที่ส่งอะไรแบบนี้เป็นพวกโรคจิตนะคุณผู้ชมซึ่งน้องบอกกับพี่ๆนักข่าวค่ะว่ามันมีทั้งผู้ชายเธอมีผู้หญิงส่งมาให้น้องด้วยอ่ะ
เออ
คุณผู้ชมรู้ไหมวันวันหนึ่งมันเยอะมากส่งมาเยอะมากเป็นสิบสิบคน
เออ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเจตนาที่ทำเนี่ยแบบนี้มันเพราะอะไรก็เลยทำให้น้องอ๊อฟค่ะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นคนไหนที่มันเกิน limit จนเกินไปเนี่ยหรือว่าลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปจะไม่ฟ้องนะแต่จะทำการบล็อกทันทีเลยไปฟังเสียงหนุ่มหล่อ
ค่ะ
friendly เล่ากันหน่อยค่ะ
อืม
ด้วยความที่แบบว่าอ๋อเป็นคน friendly ในโลกโซเชียลครับอ๋อจะเป็นคน friendly ตอบคอมเมนต์ตอบอะไรอย่างเงี้ยปกติคนก็เลยแบบว่าเราน่าจะเป็นคนที่เข้าถึงง่ายหรือเปล่าเขาก็เลยแบบว่าทำเรื่องอย่างนี้ไม่รู้ว่าโรคจิตไหมแต่ว่าเขาส่งอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากเขาเขาก็ปาระเบิดมาทีแรกอ๋อไม่รู้ว่ามันคืออะไร มีทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็มีนะครับพี่ถ้าถ้าคนไหนที่แบบมันรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับเราเขาลุกล้ำเรามากเกินไปเราก็จะบล็อกไป
กำลังมาแรงคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องอ๊อฟสุรพลหมอลำแม่ๆเขาชอบแต่ว่าสิบแปดบวกงดไว้ก่อนนะไม่เอา
อืม ใช่ค่ะ เออ เอาเป็นมาลัยเงินดีกว่า
เออ